มีใครตอบ x ก่อนอันดับแรกมีไหมโดนหลอกเลยนะ ดูตรงนี้อย่างเดียวไม่ดูสถานะ เนี่ยแหมมุกนี้เขาใช้บ่อยเห็นไหมเพราะเด็กส่วนใหญ่โดนแล้วหลอกได้เกินครึ่งอ่ะ ก็ต้องแทรกก่อนถูกไหมตอบเลยไม่ต้องดูรอแล้วนะครับงั้นจำว่าเธออย่างนี้ต้องทำสถานะขึ้นมาก่อน ข้อ23ครับ โลหะกำลังหลอมละลายเรียกว่าคายความร้อน ดูดใช่ไหมหลอมเหลวต้องดูดใช่ไหมครับ ขณะเกิดการระเหยโมเลกุลของเหลวจะมีพลังงานจลน์สูงกว่าที่ยังอยู่ในของเหลวโมเลกุลไอมันดูดพลังงานจากด้านล่างใช่ไหมขึ้นไปงั้นของมันต้องมีพลังงานจลน์สูงกว่าใช่ไหมเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเมื่อฉบับที่แล้วข้อนี้ถูกกอไก่ผิดขอไข่ถูกต้องตอบข้อไหนวะโอ้ต้องดูคอควายก่อนแอลกอฮอล์ระเหยได้ดีกว่าน้ำเพราะแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคต่ำกว่าน้ำถูกไหม
ถูก
ถูกครับก็ตอบได้ทั้งขอและคอ ข้อ24การละลายของสารในข้อใดทำให้อุณหภูมิของน้ำเปลี่ยนแปลงแตกต่างข้ออื่นก็คือมันต้องมีตัวหนึ่งอะ แตกต่างจากเพื่อนกรดเกลือละลายน้ำเสร็จปุ๊บเป็นไง เทกรดใส่น้ำหรือเทน้ำใส่กรดครับอาจารย์สอน
น้ำใส่กด
เทน้ำใส่กรดเนี่ย กระเด็นใส่หน้านะครับ
เออวะ
แต่ถ้าเทกรดใส่น้ำเนี่ยเพราะมันร้อนไงอ่ะงั้นเทกรดใส่น้ำมันร้อนอ่ะโอเคนี้ร้อนเอาปูนใส่น้ำอันนี้วิชาภาษาไทยครับสำนวนไทยกินปูนร้อนท้องอ่ะร้อน เกี่ยวอะไรกันวะนึกมาได้เนาะ
ตัวเอง
ก็เวลาผสมปูนปลาสเตอร์เคยเล่นหล่อเป็นแบบยางพาราไหม อ่ะก็จะร้อนนะอุ่นๆแอมโมเนียมไนเตรตตัวนี้เป็น
เย็น
เย็นนะครับพวกไนเตรตจำได้ไหมเพิ่งพูดไปเมื่อวานอะไรที่เป็นไนเตรตละลายน้ำแล้วมันจะเย็นลงแคลเซียม นี่ลอยน้ำจมน้ำปุ๊บเกิดเป็นฟองไฮโดรเจน ฟองไฮโดรเจนขึ้นมาก็ร้อนขึ้นหมดเลยนะครับก็มีตัวเนี้ยเย็นอยู่ตัวเดียว โอเคเนาะ ถัดมาข้อ25อู้เยอะจังข้อนี้ ขอถอยก่อนมันใกล้มองไม่เห็น เขาบอกว่าอะไรครับเนี่ย วิธีการในการแยก A ออกมาก่อนแล้วก็วิธีการในการแยก B ออกจาก D อ่ะดู A ก่อน A ออกมาก่อนทำไงครับ เอา A ออกมาก่อนตัวนี้บอกสถานะมา เอา A ออกมาก่อนทำไงจุดเดือดไม่ต้องพูดถึงโคตรใกล้เลย RF เฮ้ย RF ได้ไหม
ได้
โครมาโตกราฟีเนาะเพราะมันไปไกลสุดเลยเนาะ อ้าว แล้ว B กับ D จริงไหมเนี่ยพอถ้าตรงนี้ผิดก็ต้องมาหาข้างหน้าใหม่เนาะเอาวิธีที่สอง แล้วการในแอลกอฮอล์แล้วกรอง B กับ D นะแอลกอฮอล์ ได้โอเค
คู่เลย
ถัดมาอ้าวข้อมูลเดิมเขาบอกข้อมูลเดิมมา หากต้องการแยก A กับ C อ๋ออย่าเพิ่งเขาถาม2อันค่า RF จากตารางเนี่ยน่าจะมาจากการใช้ตัวทำละลายใดครับเธอดู อันนี้ RF มากแปลว่าละลายดีหรือไม่ดี ละลายดีใช่ไหม ละลายดีน่าจะเป็นน้ำหรือแอลกอฮอล์ น้ำและอันนี้ RF น้อย น่าจะละลายได้ไม่ดีใช่ไหม ต้องเป็นน้ำชัวร์ๆและ น้ำนะอันแรกน้ำนะเดี๋ยวค่อยเลื่อนลงมา A กับ C ควรเลือกใช้ตัวทำละลายใดครับ น้อยมากอะดีถูกไหมต้องใช้แอลกอฮอล์เพราะถ้าใช้น้ำมันละลายดีทั้งคู่อันนึงดีอันนึงดีมาก ต้องใช้แอลกอฮอล์เนอะงั้นก็ต้องตอบว่า
สลับกัน
อันแรกอะใช้น้ำอันที่สองใช้แอลกอฮอล์
งอ
โอ้ตารางเดียวคุ้มเลยเว้ยถามได้เยอะแยะเลยเนาะ โอเคเนาะถัดมาข้อ27การเตรียมก๊าซในข้อใดไม่ถูกต้องโอ้นี้ต้องอาศัยจาก5ฉบับที่ผ่านมา คลอรีนเตรียมได้จากกรดเกลือใส่ด่างทับทิมเขียนสมการให้ดู2รอบแล้วใช่ไหมตั้งแต่ฉบับ1ฉบับ3อ่ะ ใช่ไหมครับคลอรีนใส่ กรดคลอรีนใส่ด่างทับทิมได้ก๊าซคลอรีนไปดูสมการที่ผ่านมา อันนี้ถูกนะครับ ก๊าซออกซิเจนได้จากการเผาด่างทับทิมลองดูนะครับว่าได้ไหม KMnO4 เผาได้เป็น K2MnO4 บวก MnO2 บวกออกซิเจนนี่มันได้ ถัดมา ก็ถูกอีกเตรียมก๊าซไนโตรเจนออกไซด์จากการละลายทองแดง ในกรดซัลฟิวริกได้ไหม ได้นะ เฮ้ยแต่มันไม่ได้อันนี้ copper บวกกรดซัลฟิวริกเนี่ย มันจะได้ไนโตรเจนเฮ้ยมันได้ SO2 ดิ เนาะมันไม่มีไนโตรเจนเลยอ่ะใช่ไหมมันได้ SO2 นะอันนี้พี่ไม่เขียนเต็มนะขี้เกียจดู เตรียมก๊าซไฮโดรเจนจากการละลายหมู่หนึ่งในน้ำหมู่หนึ่งในน้ำก็เพิ่งเขียนลิเธียมไปเมื่อฉบับที่แล้วถูกไหมครับ เนี่ยได้ไฮโดรเจนงั้นข้อที่ไม่ผิดคือข้อ3เพราะว่ามันไม่มีไนโตรเจนเลย ในฝั่งสารตั้งต้นมันมีซัลเฟอร์นะหาล่ะเนาะ ถัดมาข้อ27แล้วข้อ28ต้องเติมน้ำอีกเท่าใดครับให้ได้ 3% ต้องทดไหมนี่ ทุกคนคิดตาม อันนี้มีอยู่กี่กรัม 2% 120เนี่ย กี่กรัม ไม่ทันใช่ป่ะ อ่ะงั้นแทนค่าก็ได้
64
C1 V นี่ไม่อยากแทนอยากจะสอนวิธีอื่น
2.4
2.4 ใช่ไหมอันนี้ก็เอา2คูณ120บวก
กำลังมอง
5คูณ240เท่ากับ3คูณกับ V รวม แค่นี้เองครับแทนค่าง่ายเนาะได้ V รวมเท่าไหร่ครับ อันนี้240อันนี้รอ 1,440 หาร3ได้ 1,440 หาร3ได้480ใช่ไหมก็ต้องเติมน้ำอีกเท่าไหร่ อันนี้มีอยู่3 6 10ก็เติมอีก120ก็ตอบข้อ3เนาะ ง่าย แต่ถ้าไม่ทดก็ 2.4 กับ เท่าไหร่ครับ 2.4 กับ 12ก็เป็น 14.4 14.4 หารอะไรได้3 14.4 หาร480ก็ต้องเติมอีก120ฮะ แค่นั้นเองนะครับ ข้อ29ถามว่า ใช้ออกซิเจนเยอะสุด เธอเขียนสมการเผาไหม้แต่ละตัวเป็นไหม จริงๆเธอไม่ต้องเขียนก็ได้ นับดู คือทุกตัวมันต้องเกิดเป็นอะไรครับ คาร์บอนไดออกไซด์กับ น้ำถูกไหมมัน basic อ่ะ อันนี้ก็ต้อง CO2 ถูกไหมครับ เธอต้องดุลสมการนับจริงๆดุลสมการพวกนี้เดี๋ยวพี่จะบอกเทคนิคให้ว่าทำยังไงมันไม่ยากหรอกครับ เดี๋ยวทำให้ดู2อันอย่างเงี้ย C2 ก็ใส่2 C2 ก็ใส่2ใช่ไหมไฮโดรเจนกี่ตัว6ก็ใส่3อันนี้กี่ตัว6ก็ใส่3อย่างนี้ถูกไหม พอเราใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยเธอดู O ฝั่งนี้กี่อัน ตรงนี้4ตรงนี้อีก3เป็น7ใช่ไหมครับตรงนี้มีอยู่1ตรงนี้ก็อีก3 O2 นะอันนี้ O กี่อัน7เหมือนกันอันนี้ต้องเป็น 3.5 O2 เห็นไหม ว่ามันต่างกับตรงนี้อันนี้มี O อยู่แล้วอันนี้ยังไม่มี O ข้อนี้ก็ลองดูครับมันก็ได้อะไรครับ ได้ 2 CO2 บวก ไฮโดรเจนกี่ตัว4ตัวก็2น้ำถูกไหม อ่ะ O กี่ตัวครับ4 5 6ก็ใส่2ออกซิเจนถูกไหมเพราะว่ามี O อยู่แล้ว2ตัว ทันไหมครับ อันนี้ ก็ CO2 บวก 2H2O O กี่ตัว O 4ตัวใส่ 1.5 เพราะว่ามีอยู่แล้วตัวหนึ่งโอเคไหม เนี่ยจากตรงนี้เราก็รู้แล้วว่าใครใช้ออกซิเจนเยอะสุดก็คือข้อ2นั่นเอง นับง่ายไหมครับนับ C นับ S แล้วก็มานับ O ครบแล้วง่ายเลยเนาะ มีใครไม่ทันไหมครับ นับ C นับ S รวม O แล้วได้ O ฝั่งนี้ นะครับแต่ในวังเดี๋ยวจะไปลบ O ตรงสารตั้งต้นออกนะ มันก็มีอยู่แล้วโดยตรงนี้ ทันนะลบนะครับ ลืมขยาย ข้อ30ครับ น้ำ400กรัมอุณหภูมิ80ในแก้วพลาสติก100กรัม ลงอุณหภูมิลงมาเหลือ50ต้องเติมน้ำแข็งกี่กรัมครับ ก็ต้อง Q น้ำกับแก้ว เท่ากับ Q น้ำแข็งใช่ไหมครับ Q น้ำบวก Q แก้ว เท่ากับ Q น้ำแข็งอ่ะ Q น้ำต้องเป็นเท่าไหร่ครับ400 C1 เดลต้า T เป็น30ถูกไหม80เหลือ50 Q แก้วก็100 M เป็น 0.8 เดลต้า T ก็30 Q น้ำแข็งก็ M L คือ80ใช่ไหม อ่ะคิดเลขธรรมดาอันนี้ 1,200 อันนี้เท่าไหร่ครับ 2,400 1,200บวก 2,400 ทันไหม12,000 2อันนี้เท่าไหร่ 2,400 เป็น 14,400 หาร80เท่ากับ M น้ำแข็งถูกไหมครับ0ตัด0ไปปุ๊บ เท่าไหร่วะ180เนาะ หมดแล้วชุดที่2เอ้ยชุดที่6แล้ว ไม่มีปัญหาแล้วข้อนี้ง่ายเลย เรื่องความร้อนนี่อย่าให้พลาดนะครับออกได้ไม่ยากเท่าไหร่ ระบุเกณฑ์ครับข้อละ1คะแนนเลย ชอบโจทย์นี้ใช่ไหมเพราะไม่ได้ไปทีละ5ไอ้ที่ถามอันเดียวไปทีเดียว5คะแนนเกลือน้ำตาลทรายขี้เถ้ากรดน้ำส้มกรดน้ำส้มน้ำฝนน้ำเอทานอล เกณฑ์คือ สถานะถูกไหมครับ กลุ่มแรกเป็นของแข็งกลุ่ม2เป็นของเหลว น้ำโซดาอากาศน้ำกับทองคำขาวน้ำจุนสีเกณฑ์คือ สารละลายกับ อันนี้เป็นธาตุกับสารประกอบอันนี้เป็นสารละลายนี่คือสารบริสุทธิ์กับสารละลายงั้นเกณฑ์คือ ความบริสุทธิ์ถูกไหม คนอื่นเขียนยังไงกันเขียนว่าเป็นกลุ่มแรกเป็นสารละลายกลุ่ม2เป็นสารบริสุทธิ์ก็ได้เพราะเขาเรียกว่าความบริสุทธิ์เหมือนกันนะ น้ำปูนใสน้ำส้มสายชูประหลอดน้ำเชื่อมเอ็กเซนเกณฑ์คือ เอาที่ตอบกันนะ ฮะ เราต้องคิดเองถูกก็ถูก ความบริสุทธิ์เหรอ?